เกษตรเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการทำนะครับ วิธีการกำจัดยุงด้วยสมุนไพรธรรมชาตินะครับ ใช้ง่ายๆนะครับคือใช้ใบสะเดานะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ทำให้ แมลงเช่นยุง เห็บนะครับ รวมถึง สัตว์ ที่เป็นสัตว์มีปีกนะครับ มีวิธีง่ายๆนะครับ คือเราใช้ใบสะเดา ซึ่งเป็นสมุนไพรแบบธรรมชาตินะครับ เราให้น้องวัวนอนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เช็ดเรายีให้มัน แตกอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็มาขัดให้น้องๆนะครับ เป็นวิธีนะครับสำหรับการไล่ยุงนะครับ รวมถึงแมลง เราก็ถูให้น้องๆถูให้ทั่วเลยครับ ขัดให้น้องๆเขา อย่างเงี้ยแมลงหรือยุงก็ไม่มารบกวนแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบธรรมชาติ เป็นสูตรโบราณ ซึ่งคนแก่คนเฒ่านะครับ เคยเล่าให้ฟังว่า สมุนไพรเราก็คือใบสะเดาเนี่ยครับ สามารถไล่ยุงแล้วก็ แมลงได้นะครับ ขัดไปนะครับ น้องวัวก็จะมีความรู้สึกชอบ นอนลูก นอนลงมา นะครับเราก็ถู นะฮะ เป็นวิถี บ้านๆง่ายๆนะครับ สมุนไพรที่เราสามารถหาได้ด้วยธรรมชาติ เราสามารถ เอามาประยุกต์แล้วก็ เป็นการ รักษาสัตว์นะครับ แล้วก็ เป็นการถูนะครับ เพื่อ ขับขนนะครับ ขนที่มันเป็นขนเก่านะครับ ของน้องๆวัวออกนะครับ ขนใหม่จะได้งอก ตัวเงานะครับ เป็นสูตรบ้านๆดูอาการของน้องวัวนะครับ จะมีความรู้สึกชอบนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือ ป้องกันแมลง สองเราทำให้สัตว์ที่เราเลี้ยงนะครับ เกิดความผูกพัน แล้วก็ ไม่ดื้อนะครับ นะฮะ นี่ครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงวัว เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงควายนะครับ ก็สามารถลองทำดูได้นะครับ เราก็ถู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  ก็ถ้าถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เกษตรเมืองสุรินทร์ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาสอนวิธีการทำอย่างไรให้ประหยัดต้นทุนของอาหารนะครับ จะทำให้สัตว์สามารถ กินอาหารได้เก่งนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมีวิธีทำให้ พี่น้องได้ดู นอนลง นอนลง
อี
เดี๋ยวโมจะอัดวิดีโอนะทำใหม่นะ